พี่ตี
เอ้ายิ้มมาได้ไงเนี่ย
มาได้ไงหรอ ทำไมบัตรนี้ถึงไม่มีเงินเลยสักบาท ตอบมา
เพื่อนฝาก
โอ๊ย ทำไมคุณก็อายขายขี้หน้าคนอื่นเขาเป็นเหมือนกันเหรอ ฉันสิต้องเป็นคนอาย เมื่อวานฉันพาพ่อแม่กับญาติไปซื้อนาฬิกาให้น้อง แต่ปรากฏว่าในบัตรนี้ไม่มีเงินเหลือเลยสักบาท เงินนี่ไปไหนหมด อย่าบอกนะ ว่าคุณเอาเงินเก็บไปฝากไว้ที่อื่นแล้วอะ
ไม่ใช่ ผมจะทำแบบนั้นทำไมล่ะ ยิ้ม ถ้าคุณจะพาน้องชายคุณไปซื้อของแพงขนาดนั้นน่ะ คุณก็น่าจะบอกผมก่อนนะ
ฉันแค่จะไปซื้อนาฬิกาเรือนแล้วไม่กี่หมื่นฉันต้องบอกคุณด้วยเหรอ
ผมไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น คุณดูสภาพผมตอนนี้สิ ผมจะไปเอาเงินที่ไหนมาเยอะแยะขนาดนั้น ถ้าคุณบอกผมก่อน ผมจะได้ไปหายืมมาให้ไง
ยืม คุณนี่เป็นเหมือนที่แม่ฉันพูดไว้ไม่มีผิดเลย ผู้ชายที่ไม่สปอร์ต แล้วก็ไม่เปย์เราแบบเนี้ย ไม่มีทางจริงใจ
ยิ้ม คุณพูดแบบนี้ออกมาได้ยังไง คุณลืมไปแล้วเหรอ ว่าตอนที่น้องชายคุณจะซื้อบ้าน ผมก็เอาเงินให้200,000แล้วตอนที่น้องชายคุณจะซื้อรถ ผมก็ออกเงินดาวให้ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินมากพอที่จะให้คุณกับน้องชายคุณ ผมกลายเป็นคนที่ไม่รักคุณไปแล้วเหรอ ผมไปดูบ้านมาแล้วนะดับ นี่เงิน200,000พี่เตรียมไว้ให้แล้ว
คุณนี่น่ารักที่สุดเลยนะคะ ดับรีบขอบคุณพี่เขยสิ
ขอบคุณครับพี่
ก็ฉันมีน้องชายแค่คนเดียว ฉันแค่จะซื้อของให้น้องฉันผิดตรงไหน
มันไม่ผิดหรอก การที่คุณจะรักน้องชายคุณ หรือคุณจะซื้อของให้น้องชายคุณ แต่ที่ผ่านมา สิ่งที่ผมให้กับน้องชายคุณมันยังไม่มากพอหรอ น้องชายคุณวันๆไม่ทำอะไร เอาแต่เที่ยวแล้วก็กิน แล้วเงินทุกบาทที่ใช้อยู่ ก็เป็นของผม
ฮะ ที่พี่ต้องซื้อให้ผมอ่ะ มันก็สมควรแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละดิ มันก็เป็นหน้าที่ของพี่เขยไม่ใช่ไง
หน้าที่งั้นเหรอ ยิ้ม นี่คุณคิดว่าเงินผมหล่นมาจากฟ้าหรือไง ผมต้องทำงานตากแดดทุกวัน ใช้ใจอย่างประหยัด เก็บเงินทุกบาทเพื่อเอาให้คุณ แต่คุณกลับมาใช้อย่างไม่คิดเนี่ยนะ
พี่ติ พี่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไง พี่อย่าลืมสิ ว่าฉันกับพี่ยังไม่แต่งงานกันนะ พี่คิดว่าฉันจะกลัวพี่เหรอ
ใช่ พี่ยิ้ม ว่าแต่มันชื่ออะไรนะ ไอ้ตีเหรอ มึงกับพี่สาวกูยังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ
ก็ใช่ไง เรายังไม่ได้แต่งงานกัน คุณคิดว่าฉันจะกลัวว่าคุณจะทิ้งฉันงั้นเหรอ
ขอบใจแกมากนะ ที่พูดออกมา ถ้าไม่งั้นพี่คงลืมไปเลย เงินที่ยืมไปซื้อรถซื้อบ้าน คืนได้แล้วนะ
เดี๋ยวผมจะรีบหามาคืนให้นะครับพี่
ไม่เป็นไรดับพี่ไม่รีบหรอก ยิ้มงั้นผมไปทำงานก่อนนะ นี่มันก็ผ่านมา2 ปีแล้วนะ รีบหามาคืนพี่ได้แล้ว อ๋อ ยิ้ม นี่ขนาดเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะ คุณกับครอบครัวคุณยังทำกับผมขนาดนี้ ถ้าแต่งไปแล้ว มันไม่ยิ่งกว่านี้เหรอ
แล้วไง ดูสารรูปมึงดิ พี่สาวกูเอามึงอ่ะก็บุญแค่ไหนแล้ว
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
เฮ้ย
พี่ยิ้ม มันมาผมพี่โอ้ยเจ็บ
พี่ตีพี่ทำแบบนี้หมายความว่าไง วันนี้พี่ทั้งด่าแล้วก็ผลักน้องฉัน เรื่องนี้ฉันไม่จบกับพี่ง่ายๆแน่ ดับเจ็บมากไหมอะ
โอ้ย
ยิ้ม ผมขอพูดอะไรหน่อยนะ ถ้าคุณยังทำตัวแบบนี้ต่อไป คุณอยากไปไหน ก็เชิญเลย
พี่ตี นี่พี่ยังกล้าบอกเลิกฉันอีกเหรอ ได้ ไปดับขึ้นรถกัน
เดี๋ยวก่อน
มีอะไร รู้ตัวแล้วใช่ไหมว่าตัวเองผิดอะ แต่ฉันจะบอกให้นะ เรื่องของเรามันจบแล้ว
รถคันนี้ผมเป็นคนซื้อ พวกคุณไม่เหมาะสม ที่จะได้รับของจากผม
เฮ้ยมึง
ไสหัวไป